เมื่อความรักจบลง คุณและเขาต่างคนต่างเป็นอย่างไรนะคะ มาดูหน้าไพ่นี้นะคะ พี่หมอจะทำเป็นสองฝั่งนะ มาดูคุณและเขานะคะ ต่างคนต่างเป็นอย่างไรเมื่อความรักจบลง เอาความรู้สึกแรกๆที่คุณและเขามีต่อกัน มาดูกันค่ะ อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะตรงกับคุณแค่บางส่วนบางช่วงบางตอน ก็ขอให้เลือกรับแต่พลังงานดีๆนะคะ มาดูกันของคุณอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ อันนี้ของคุณนะ ของเขา ฝั่งละ5นะคะ ของคุณ ของเขา ของคุณ โห ของคุณใจเด็ดมาก ของเขาโหยหามากนะคะ ของคุณ โอ้ พี่หมอเห็นว่าของคุณคือ ปากแข็งใจอ่อน ของเขาคือ คิดถึงอะ ปากแข็งใจอ่อนจริงๆค่ะ คุณรู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ แต่ว่าคุณก็ต้องทำใจ ทำใจที่ทำใจไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าทำใจได้นะ พี่หมอเห็นพลังงานนั้นขึ้นมา คือใจแข็งมาก ปากแข็งมาก จบก็จบไปเลย ฉันเหนื่อยที่จะต้องตามใจหรือว่าเอาใจคนคนนี้ เหนื่อยจริงๆ คือต้องให้แบก แล้วก็มีปัญหาอยู่ตลอดเวลา จะปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เราจะพูดถึงว่าในวันที่คุณและเขาจบ ต่างคนต่างเป็นอย่างไรเนาะ มันมีพลังงานของคนที่ใจแข็ง ปากแข็งแต่ใจอ่อน ฝั่งคุณนะคะ คือรู้ใจแหละว่ารักมาก แล้วก็เสียใจมากๆ รักเขาจริงๆ เป็นไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะ แต่ว่าพยายามที่จะให้มันจบ เพราะว่าเจ็บมามากแล้ว กับปัญหาเดิมๆซ้ำๆที่คุณไม่สามารถที่จะแก้ได้ และเขาก็ไม่สามารถที่จะแก้ได้ อาจจะปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเข้าหากันแล้ว แต่ว่าก็ยังทำไม่ได้ ปัญหาเดิมปัญหาซ้ำก็ยังเกิดขึ้น จนคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วต้องปล่อยเขา แต่ก็แอบหวังว่าสักวันคุณและเขา อาจจะกลับมาคุยกันใหม่ได้ คือมันเป็นพลังงานของคนที่ โกรธ เสียใจ ในสิ่งที่เขาทำกับคุณ แต่ว่าใจของคุณกับรักเขามาก รักมากๆ ในหน้าไพ่อาจจะมีคนที่ถูกแทงข้างหลังด้วยนะคะ เขาอาจจะดึงคนอื่นเข้ามาทำร้ายคุณอะเพราะว่ามันมีไพ่สามดาบขึ้นมา คุณร้องไห้ คุณเจ็บปวดเสียใจกับเรื่องนี้มาหลายครั้งหลายหน แต่ว่าบางคนอาจจะถูกทำร้ายด้วยการใช้คำพูด บ่อยครั้งที่พูดแบบไม่คิด คนที่พูดไปแล้วก็พูด พูดแล้วก็แล้วไป แต่ว่าคนที่ฟังกับเอามาคิดนะคะ แล้วพูดหลายๆครั้งหลายๆหนแล้วเกิดความน้อยใจก็เลย ถ้าไม่รักฉันก็จบ ก็ปล่อยไป แต่ว่าคุณรักเขาจริงๆ ประมาณนี้ค่ะ เราต้องพูดหลายๆกรณีเนาะ เพราะว่า มันเป็นพลังงานรวมนะคะ คุณคือคุณเสียใจมาก เสียใจมากๆ ร้องไห้ ผิดหวังกับความสัมพันธ์นี้จริงๆ คือคุณหวังว่าคุณและเขาจะได้ดูแลกันในอนาคต ตอนนี้ก็ยังลืมเขาไม่ได้นะ ยังคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาจริงๆ สำหรับคุณนะคะ คิดถึงเขาจริงๆ แต่สำหรับเขา เรามาดูพลังงานของเขา พี่หมอเห็นพลังงานของคนเสียใจเหมือนกัน เสียใจเขาอาจจะใช้คำพูดจริงๆนะ บางคู่บางคนนะคะ การใช้คำพูดบ่อยๆ ซ้ำๆ ทำให้คุณผิดหวังกับคำพูดของเขา การละเลยความรู้สึก คือเขาเรียกว่า ให้ความสำคัญตัวเอง ให้ความสำคัญตัวเอง แต่ว่าไม่ให้ความสำคัญคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ คือรักตัวเองอะ รักตัวเองแล้ว กับคู่รักกับพูดเหมือนไม่ถนอมน้ำใจ ประมาณนั้นค่ะ แต่ว่ามีความรู้สึกรักนะ แต่มันมีพลังงานของคนที่ ดูแลกันมานาน ดูแลกันมานานแล้ว มัน สนิทสนมจนคิดว่าพูดอะไรก็ได้ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยพูดไม่คิด แต่อีกฝ่ายก็เก็บคำพูดไปคิดอยู่ตลอด แล้วบางคู่ก็เกี่ยวกับเรื่องการเงิน สำหรับฝั่งของเขานะคะ เขาอาจจะให้คุณช่วยเหลือเรื่องการเงินอะไรสักอย่าง มันเป็นความรักที่มีผลประโยชน์ แล้วพลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะคะในวันที่จบกับคุณพี่หมอเห็นเขานิ่ง แต่เขาก็เสียใจมากๆนิ่งมาก แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าสักวันเราก็ อาจจะกลับมาคบกันใหม่ได้เขามีความรู้สึกนั้นคือพี่หมอเห็นพลังงานของคนที่ได้โอกาสบ่อยๆนะ มันเป็นการขอโอกาสอยู่บ่อยครั้งนะคะ เขาบอกว่าครั้งนี้ก็คงจะเหมือนเดิม เพราะว่าคุณรักเขาเขาไปขอโอกาสคุณก็ต้องให้ โอกาสเขาอยู่แล้วเพราะว่า คุณรักเขา พี่หมอเห็นพลังงานคนที่ได้โอกาสบ่อยครั้งก็เลยไม่เห็นความสำคัญกับโอกาสนี้ เขาคิดแบบนั้นค่ะ ว่าเขาอาจจะได้โอกาส จากคุณอีกครั้ง ถามว่าเขาเสียใจไหม เสียใจมีความเสียใจมีความน้อยใจนะคะว่ามันจบอีกแล้ว คุณไม่เข้าใจเขาประมาณนั้น แต่ในหน้าไพ่บอกว่าคุณผิดหวังมากๆเสียใจกว่า ฝั่งนี้นะคะฝั่งของคุณเนี่ยเสียใจกว่าฝั่งของเขาคือเขาก็เสียใจแต่ว่าเขานิ่งมากเป็นไพ่เหรียญขึ้นมานะคะ คือนิ่งมากๆ แต่ว่าเขาเคยได้โอกาส เขาคิดว่าครั้งนี้เขาก็จะไปขอโอกาสคุณอีก คุณก็จะให้โอกาสเขาอีก เขามีความหวังนั้นค่ะ เพราะว่าเขารู้ว่าคุณรักเขา มันเป็นความเสียใจที่ไม่นาน และอีกอย่างเขาก็เสียดาย เสียดายคือเสียดาย ความช่วยเหลือ ที่คุณให้เขา อาจจะจบเพราะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ย บ่อยครั้ง ฝั่งนี้นะคะ คุณก็เลยไม่เอาเขา เขาอาจจะขอให้คุณช่วยเหลือเขาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แต่คุณมีความรักให้คุณอาจจะช่วยเขาบ่อย ช่วยบ่อยแล้วก็อยากให้เขา เปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ว่าพี่หมอไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง มีแค่อยากได้แล้วก็อยากได้ค่ะ ถามว่า เสียใจไหมเสียใจ เสียใจแล้วก็น้อยใจแต่มีความหวังว่า คุณจะให้โอกาสเขานะคะ สำหรับคุณก็ ผิดหวังมากเสียใจมากร้องไห้บ่อยครั้งมาก กับคำพูดของเขาแล้วก็การกระทำของเขาที่เขาไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ